นิทานธรรมะเรื่องกระจกเงาแห่งสติ โดยพระมหาราชัน จิตตปาโล ในโลกที่เทคโนโลยีไร้ขีดจำกัด อนันต์คือหนึ่งในผู้ที่หลงไหลในแมทริกซ์ โลกเสมือนจริงที่มอบทุกสิ่งที่ใจปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียง เงินทอง หรือความสุขชั่วคราว
แต่เมื่อแว่น วี อาร์ ถูกถอดออก โลกแห่งความจริงกลับเผยความว่างเปล่า ความโดดเดี่ยว และความรู้สึกที่ไม่เติมเต็ม ความสุขที่ได้มานั้นเลือนหายไปอย่างรวดเร็ว เหลือไว้เพียงความเหนื่อยล้า
ในห้วงเวลาที่จิตใจอ่อนล้า ปัญญาได้ปรากฏตัวขึ้น ผู้ที่มาพร้อมกับคำถามง่ายๆ แต่แฝงด้วยความจริงอันลึกซึ้ง เธอชี้ให้เห็นถึงกระจกเงาแห่งสติ ที่ซ่อนอยู่ในตัวอานันต์เอง อาเชิญเชิญให้อนันต์มองเข้าไปในกระจกเงาแห่งสติ ที่สะท้อนภาพอดีตอันงดงาม และภาพอนาคตที่ยังไม่ถูกกำหนด เขาสามารถเลือกได้ว่าจะเดินหน้าสู่ความมืดมิด หรือหันกลับมาสู่แสงสว่าง อานันต์ตัดสินใจเลือกทางเดินใหม่ เขาละทิ้งโลกเสมือน และหันกลับมาสร้างคุณค่าให้กับชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริง ด้วยสติและปัญญา เขาสามารถสร้างความสุขที่ยั่งยืนได้ ไม่ใช่แค่เพียงภาพลวงตาอีกต่อไป ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่ในผลงานชั้นต่อๆไปของเรา